สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปเจอกันเหมือนเดิมพี่น้องครับกับช่องชวนชมไผ่น้อยนะครับ วันนี้ก็ยี่สิบสี่มกราคมพี่น้อง เห็นชวนชมต้นนี้หลายท่านคงจะจำได้นะครับ ผมเคยเอาลงไปแล้วนะครับนี่ทำคลิปลงไปนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันก็เรื่องของการแต่งกิ่งชวนชมนะครับก็เลยยกต้นนี้มา เป็นแบบอย่างให้ดูนะครับในการแต่งกิ่งตัดกิ่งนะครับ ลักษณะกิ่งมันโค้งลักษณะกิ่งมันยืด มันไปยังไงนะครับสำหรับกิ่งชวนชมแต่ละต้นนะครับ มันไม่ได้ยืดตรงนะครับ แล้วแต่ เขาจะยืดหาแสงนะครับพี่น้องครับ <coughs> ชวนชมต้นนี้ก็ ตัดมีดแรกนะครับเป็นมีดแรกเขาเรียกมีดแรกพี่น้อง เราตัดครั้งแรกนะครับเขาเรียกมีดแรก หยิบยกมาให้ดูพี่น้องครับลักษณะการตัดการแต่งนะครับเทคนิคและวิธีการทำของผมนะครับ อย่างกิ่งนี้นี่นะครับเห็นไหม ด้านนอกเขากิ่งยังไม่มานะพี่น้องกิ่งเขายังไม่มานะครับอันนี้เป็นด้านนอกของลำต้นนะครับ ส่วนกิ่งที่เห็นอยู่นี่คือกิ่งชั้นในพี่น้องครับเป็นกิ่งชั้นในนะครับ ก็เป็นไปตามที่ผม ต้องการมันนะครับ ผมอยากให้กิ่งมัน แตกข้างในและก็ให้มันพุ่งเข้าหาโคนนะครับ นะครับ อันนี้เลยนะครับ วิธีการตัดก็คือเราอยากให้กิ่งมัน เวลาเขาเกิดมาให้เขา มีกิ่งพุ่งเข้าไปหา ตรงกลางต้นนะครับเราก็ต้องตัด ตัดขึ้นไปเฉียงแบบนี้พี่น้องเฉียงหา ลำต้น เฉียงหาตรงกลางนะครับ เราจะต้องตัดเข้าไปข้างในนะครับเอาง่ายๆเลยเราจะต้องตัดเข้าไปข้างในครับพี่น้อง เราจะไม่ตัดออกข้างนอกนะครับ ถ้าเราตัดออกนอกหรือตัดออกมาหากระถางนะครับขอบกระถาง ชวนชมเราก็จะมีกิ่ง ออกมาด้านนอกอีกนะครับ ส่วนต้นนี้พี่น้องครับนี่ ผมตัด ลักษณะนี้ นะครับ เนี่ยลักษณะนี้นะพี่น้อง ก็เพื่อให้ กิ่งเขาแตกขึ้นมาใหม่ และเขาพุ่งเข้าด้านในนะครับมันจะได้เป็นทรงพุ่มพี่น้อง เสียอยู่อย่างเดียวพี่น้องครับชวนชมต้นนี้ ผมตัดกิ่งอยากจะยาวไปนิดนึงนะครับ ประมาณหนึ่งคืบ คืบกว่าๆพี่น้องครับนี่ผมตัดไป ถ้าผมตัดสัก สักประมาณ สี่นิ้วห้านิ้ว ถ้าเขาแตกออกแบบนี้ มันคงจะดูสวยงามกว่านี้อีกนะครับ นี่เพียงแต่ว่าผมตัดสูงไปนิดนึงพี่น้องครับ มีดอกแล้วนะครับพี่น้องครับนี่ เบอร์อะไรนี่บาร์บี้นะครับ กิ่งนี้สองกิ่งพี่น้องครับ ดอกเข้ามาแล้วนะครับ ต้นนี้ก็เป็นชวนชมหน้าตอใหญ่พี่น้องนะครับแต่ผมใช้แค่สามสีนะครับสามสีพี่น้อง มีสามกิ่ง สามกิ่งหลักเลยนะครับเป็นหน้าตอใหญ่ ใช้กาวร้อนนะครับ ก็เหมือนที่ผมทำเมื่อวานพี่น้อง เป็นการนั่งแท่นหน้าตอใหญ่นะครับ กิ่งออกใหม่สวยงามเลยนะครับพี่น้อง วันนี้เช่นกันครับพี่น้องครับวันนี้จะหยิบยกชวนชมเก้ายอดเก้าสีนะครับเป็นชวนชมรากตะขาบแฟนซีครับ วันนี้จะเอา แฟนซี รากตะขาบต้นนี้พี่น้องนะครับ เอามาทำเอามาตัดพี่น้องครับเอามาตัดนะครับตัดมีดแรกนะครับจะลองตัดมีดแรกดูพี่น้อง ก็ไปซื้อปูนแดงมาแล้วพี่น้องครับหลังจากที่ตัดเสร็จเราก็ต้อง เอาปูนแดงมาป้ายนะครับผม บาร์บี้ด้านบน กิ่งยาวมากนะครับ ผมจะตัดทิ้งเลยนะครับพี่น้องครับ จะตัดทิ้งก่อน เป็นกิ่งบาร์บี้นะครับพี่น้อง แต่ผมจะไม่เอาไปนั่งแท่นไม้นะครับพี่น้องครับเพราะว่า ยังไม่รู้ว่า มันเป็นบาร์บี้ ของแท้หรือเปล่านะครับกลัวมันกลายพันธุ์ ผมจำไม่ได้ด้วยพี่น้องครับว่าดอกบาร์บี้ที่แรกตั้งแต่บานมานะครับเนี่ย มันเป็นสี ตรงกับต้นแม่มันหรือเปล่านะครับแต่วันนี้ผมจะมาตัด ตัดตรงเลยพี่น้องนะครับตัดตรงเลย ส่วนกิ่งกิ่งด้านข้างเนี่ยกิ่งนี้ ผมจะต้องตัด เพื่อให้กิ่งมันแตกใหม่แล้วให้กิ่งมัน ให้กิ่งมันพุ่งเข้าหาลำต้นนะครับพี่น้องกิ่งนี้นะครับเนี่ย ผมจะต้องตัด เอามีดเข้าหาลำต้นแบบนี้นะครับจะไม่ตัดออกขอบกระถางนะครับพี่น้องครับ ถ้าผมตัดออก ขอบกระถางนะครับ กิ่งมันก็จะบานออกไปอีกเรื่อยๆนะครับ ผมก็เลยจะใช้วิธีการตัด <coughs> เพื่อให้กิ่งมัน วิ่งเข้าหาโคนหาลำต้นนะครับ เราจะตัดลงก็ได้พี่น้องครับตัดลงตัดเฉียงเฉียงหรือเราจะ ตัดขึ้นนะครับ แต่เราจะต้องดูด้วยว่าเราจะให้กิ่งเขา ไปยังไงมายังไงนะครับก่อนการตัดกิ่งนะครับพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องครับ ก็สำหรับการแต่งกิ่งชวนชมนะพี่น้อง ให้สังเกตดูนะครับว่า กิ่งที่มันเกิดมาที่เรานั่งแท่นนะครับพี่น้องครับนี่ มันอยู่ในตำแหน่งที่สวยแล้วนะครับมันอยู่ในตำแหน่งที่สวยงามนะพี่น้องครับ เหมือนกิ่งเมน เห็นไหม มันอยู่ในตำแหน่งที่สวยงามพี่น้องครับเราไม่จำเป็นจะต้องไปตัด เราไม่จำเป็นจะต้องไปตัดให้มันเฉียงนะพี่น้อง เห็นไหม ให้พี่น้องตัดตรงๆเลยนะครับตัดให้มันตรงเลยพี่น้องครับ เวลากิ่งเขาแตกมาเขาก็จะพุ่งขึ้นข้างบนเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีจาก หนึ่งกิ่งเป็นสองกิ่งเป็นสามกิ่งนะครับมันจะมีกิ่งเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับสำหรับการแต่งกิ่ง อย่างกิ่งนี้พี่น้องครับนี่ ผมก็จะตัดให้มันตรงนะครับ ตัดให้มันเสมอเลยให้มันตรงเลยพี่น้อง ว่าเขาอยู่ในตำแหน่งที่ สวยแล้วนะครับ ส่วนกิ่งนี้นี่นะครับเห็นไหม ผมตัดแนวเฉียงพี่น้องนะครับผมตัดแนวเฉียงนะ กิ่งนี้พี่น้องครับ ผมวางมีด ตัดเข้าไปด้านในนะครับตัวนี้ หรือจะตัดลงก็ได้พี่น้องตัดลงนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับเพราะว่ากิ่งนี้เขา อยู่ในตำแหน่งที่ยังไม่สวยนะครับยังไม่สวยพี่น้อง ครับ ส่วนกิ่งนี้สองกิ่งเล็กๆนะครับเขามีสองกิ่งผมก็ตัด ตัดเฉียงไปนิดเดียวนะครับตัดเฉียงเฉียงนิดเดียว เราอยากให้มันไปยังไงเราก็ต้องตัด เราจะต้องเริ่มตัดนะครับพี่น้องครับเพื่อให้กิ่งมันไปตามที่เราต้องการนะครับ อย่างกิ่งนี้พี่น้องครับนี่ ผมอยากให้มันแตกด้านหลังเนี่ยนะครับ แตกด้านในลำต้นพี่น้อง ให้มัน พุ่งเข้าหาโคนหาลำต้นผมก็ต้องตัด ตัดไปแบบนี้พี่น้อง มันจะตัดเฉียงๆเอานะครับ ส่วนกิ่งนี้สวยแล้วนะครับนี่พี่น้องครับนี่ ผมตัดให้มันตรงเลยพี่น้อง นี่นะครับเห็นไหม ตัดแล้วผมก็ซับยางไปด้วยตัดไปซับยางไปนะครับ กิ่งไหนมันเล็กเกินไปเราก็ไม่ต้องไปตัดมันนะครับ อันนี้เป็นการตัดกิ่งชวนชมแต่งกิ่งใหม่ เป็นมีดแรกนะครับมีดแรกพี่น้อง เมนกลางผมจะตัดให้มันสั้นกว่านี้ครับ ผมจะตัดลงอีกพี่น้อง นะครับ อ่า พี่น้องครับ ตัดให้มันสั้นลงนะครับ เราไม่ต้องไปเสียดายกิ่งนะครับพี่น้องครับถ้าเราอยากได้ชวนชมกิ่งเยอะๆ กิ่งสวยๆนะครับ เราจะต้อง ตัดเอาแต่งเอานะพี่น้อง หลังจากนี้นะครับเราก็ใช้ปูนแดงมาป้ายไว้นะครับป้ายแผล ตรงที่เราตัดออกไปนะครับ ไป หลังจากที่เราตัดเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง นะครับ รอ นะครับ รอให้เขาเกิดใหม่ เกิดกิ่งมาใหม่พี่น้องครับ มันก็จะได้ชวนชมที่สวยกว่าเดิมอีกนะครับ ก็อย่าไปเสียดายกิ่งนะพี่น้องเห็นกิ่งยืดๆยาวๆนะครับ มันไม่เป็นพุ่มให้เราก็ต้องตัดแต่งเอานะพี่น้องครับ ไปแล้วพี่น้องครับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเดี๋ยวจะพาเดินดูสวนพี่น้องครับดอกไม้นะครับ ชวนชมที่เขี่ยเกสรเอาไว้เดี๋ยวจะพาไปดูฝักมันนะครับ มันโตไวนะครับพี่น้องครับฝักชวนชมนะครับ หลังจากที่เขี่ยเกสรติดนะครับแป๊บเดียวพี่น้องเขาจะโตไวมากนะครับ วันนี้ก็พามาแต่งกิ่งนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับ ไม้ก็ยังไม่ได้ปลูกนะครับผม ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ